เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมการเล่น weight training และการสร้างกล้ามเนื้อ ถึงทำให้ร่างกายของเรามันสะสมไขมันได้โคตรยากเลยครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของการฝึก weight training แล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อครับว่าทำไมเราถึงต้องฝึกแบบใช้แรงต้านเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเติบโตขึ้นมันต้องทำให้กล้ามเนื้อมันสวยงามด้วยเหรอโค้ชต้องมีกล้ามใหญ่ๆด้วยเหรอเราถึงจะสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าการที่คุณจะลดไขมันได้ไม่ได้ครับมันไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการสร้างกล้ามเท่านั้นนะครับแต่มันเกี่ยวเรื่องของอาหารแล้วก็การฝึก cardio ของคุณด้วยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลเชิงลึกให้ฟังครับว่าทำไมการสร้างกล้ามเนื้อของคุณถึงทำให้ร่างกายคุณมันสะสมไขมันได้ยากซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายคุณสะสมไขมันได้ยากนั่นแปลว่าแนวโน้มที่คุณจะสามารถลดไขมันส่วนเกินได้นะครับผมจะมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นและที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการรักษารูปร่างให้มีซิกแพคแบบยาวๆนานๆโดยที่ไม่ต้องอดอาหารมากเกินไปการสร้างกล้ามเนื้อก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่คุณจำเป็นจะต้องทำอย่างจริงจังนั่นเองครับมาในข้อแรกที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อของเราก่อนครับคือตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมมันคือ metabolic organs ครับผมบางตำรานะครับก็บอกว่ามันคือ metabolic tissue นะครับแปลง่ายๆก็คือมันคือเนื้อเยื่อแห่งการเผาผลาญนั่นเองครับกล้ามเนื้อของเราครับเป็นเนื้อเยื่อประเภทที่ใช้พลังงานสิ้นเปลืองไม่ว่าจะเป็นตัวของไขมันหรือว่าตัวของกลูโคสก็คือตัวของน้ำตาลที่อยู่ในเลือดของคุณหรือว่าน้ำตาลที่มันถูกเก็บซ่อนอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผมการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับจะทำให้ร่างกายมีการใช้กลูโคสอย่างสิ้นเปลืองแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ว่าคุณจะกินแป้งหรือกินน้ำตาลเข้าไปครับร่างกายจะมีการใช้งานในส่วนของแป้งพวกนี้นะครับผมได้เยอะมากกว่าคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยนะครับอย่างที่สองครับผมคือมันจะทำให้ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า fat oxidation ก็คือการเผาผลาญไขมันทิ้งไปนะครับผมมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นและมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวครับขึ้นอยู่กับว่าคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่มากแค่ไหนครับบางคนเป็นคนที่เป็นมือใหม่มีกล้ามเนื้อน้อยครับแล้วก็แบบตีอกชกหัวรู้สึกว่าน้อยใจว่าทำไมร่างกายของฉันมันถึงได้เผาผลาญช้าน้ำหนักก็ลงช้าไขมันก็ลงช้า คำตอบง่ายๆเลยครับคือคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่มันน้อยพอคุณมีมวลกล้ามเนื้อน้อยภาวะ fat oxidation ก็คือการใช้ไขมันของร่างกายของคุณมันก็ต่ำตามปริมาณของกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผมผิดกับคนที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะวันนี้ที่นี่คือตัวของกล้ามเนื้อที่ใหญ่นะครับและเขาเข้าสู่โปรแกรมของการลดไขมันครับดูตัวอย่างง่ายๆก็ได้ครับผมเช่นนักเพาะกายครับนักเพาะกายเนี่ยนะครับหลายๆคนใช้เวลาเพียงแค่8สัปดาห์12สัปดาห์นะครับก็สามารถลดไขมันส่วนเกินลงได้อย่างมหาศาลแล้วครับหนึ่งในอานิสงส์ที่เขาได้มาจากการมีกล้ามก็คือกล้ามเนื้อของเขาครับผมช่วยเผาผลาญไขมันได้อย่างมหาศาลมากๆเลยนั่นเองครับผมส่งผลทำให้เขาสามารถที่จะลดไขมันได้ในช่วงระยะเวลาอันสั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลธรรมดาครับการที่คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะนะครับผมในปริมาณที่พอเหมาะนะครับสำหรับตัวของคุณครับผมก็เป็นตัวส่งเสริมทำให้ร่างกายของคุณเกิดภาวะ fat oxidation ก็คือการที่ร่างกายใช้ไขมันในปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณของกล้ามเนื้อที่คุณมีในร่างกายนั่นเองครับผมและอย่างที่3ครับที่หลายคนไม่ทราบมาก่อนเลยครับผมมันมีสิ่งที่เรียกว่า myokine ครับผมนั่นก็คือตัวของโปรตีนที่ใช้สื่อสารในร่างกายของเราครับ myokine ครับผมนะครับจะส่งผลทำให้ภาพรวมของร่างกายของเราครับมีการเผาผลาญไขมันในปริมาณที่สูงขึ้นมีการเผาในส่วนของกลูโคสในปริมาณที่สูงขึ้นและลดการสะสมไขมันภายในร่างกายของเรานั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะครับร่างกายคุณจะใช้แป้งอย่างสิ้นเปลืองร่างกายจะใช้ไขมันอย่างสิ้นเปลืองและร่างกายจะมีการเผาผลาญภาพรวมที่มหาศาลและยังทำให้คุณสามารถที่จะลดการสะสมไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ และในหัวข้อหลักข้อที่2ครับผมนั่นคือร่างกายของคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะครับจะมีความไวต่ออินซูลินที่เพิ่มมากขึ้นครับผมโดยที่ความไวต่ออินซูลินนั้นมีผลดีกับร่างกายของเราอย่างไรนะครับอยากให้ทุกคนนึกถึงภาพของคนที่ออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านก็คือเล่นเวทเนี่ยครับเป็นประจำกับคนที่ไม่ฝึก weight training นะครับผมคน2กลุ่มนี้นะครับจะมีความไวของอินซูลินที่แตกต่างกันนะครับคนที่ไม่ฝึก weight training นะครับเวลาที่เขากินแป้งเข้าไปเวลาที่เขากินน้ำตาลเข้าไปครับร่างกายจะนำตัวของกลูโคสเหล่านี้นะครับเข้าไปที่ตัวของกล้ามเนื้อได้น้อยแต่ว่าตัวของพลังงานในรูปของน้ำตาลเหล่านี้นะครับจะสามารถเดินทางไปที่ตัวของเซลล์ไขมันได้ง่ายนะครับเพราะว่าร่างกายของเขามันดื้อต่ออินซูลินทำให้การเดินทางของกลูโคสเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อมันยากและมันน้อยนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะหรือว่าคนที่ฝึก weight training เป็นประจำครับร่างกายของคนกลุ่มนี้จะมีความไวต่ออินซูลินที่มากกว่าเมื่อร่างกายมีความไวต่ออินซูลินที่มากกว่านั่นสื่อถึงว่าร่างกายของเขาสามารถดูดซับเอาตัวของแป้งและน้ำตาลเข้าสู่กล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพมากกว่าดังนั้นโอกาสในการสะสมไขมันจากการที่เขากินแป้งและน้ำตาลเยอะครับผมมันจะน้อยกว่าหรือแทบจะไม่มีเลยครับดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดแล้วครับเวลาที่เรากินแป้งในปริมาณเท่ากัน กินน้ำตาลในปริมาณเท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีความไวต่ออินซูลินนะครับผม ร่างกายจะสามารถเอาตัวของน้ำตาลเหล่านั้นนะครับไปใช้งานในตัวของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และลดการสะสมไขมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ฝึก weight training เลย ไม่มีกล้ามเนื้อเลย ไม่มีการฝึกใช้แรงต้านเลย แนวโน้มของการที่น้ำตาลเหล่านั้น หรือว่าแป้งเหล่านั้นจะเดินทางไปเก็บสะสมในไขมัน มันก็จะสูงกว่ามาก ๆเลยนั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดยในเรื่องนี้ครับมีงานวิจัยมากมายครับผมที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าการมีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับทำให้ร่างกายของเราสะสมไขมันได้ยากจริงๆครับผมครับมาในงานวิจัยแรกครับผมเป็นงานวิจัยที่ถูกจัดทำโดยดรพีเตอร์สันและก็ดรฟาบิโอนะครับจัดทำในปี 2012 ที่ผ่านมา พบว่าตัวของกล้ามเนื้อของคนที่ฝึก weight training เป็นประจำครับผมจะมีการหลั่งในส่วนของ myokine ก็คือตัวของโปรตีนสื่อสารออกมามากเป็นพิเศษครับส่งผลทำให้เกิดภาวะ fat oxidation หรือว่าภาวะที่ร่างกายใช้ไขมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และมันช่วยปรับปรุงในส่วนของระบบของการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของเราให้มันเพิ่มสูงขึ้นด้วยนั่นเองครับ และในงานวิจัยที่ 2 ที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกจัดทำโดยดรโฮเทนแล้วก็คณะของเขาครับ ในงานวิจัยครับผมครับ พบว่ากลุ่มคนที่มีความดื้อต่ออินซูลิน หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นเบาหวานครับ เมื่อเข้าทำการฝึก weight training หรือว่าฝึกการใช้แรงต้านแล้วนะครับผม เป็นระยะเวลานาน 6 สัปดาห์ครับ ผลของงานวิจัยพบว่าร่างกายของคนกลุ่มนี้ครับผมมีความไวต่ออินซูลินเพิ่มขึ้นสูงถึง 46%ในช่วง 6 สัปดาห์นี้นั่นเองครับผมครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคือตัวของไขมันในช่องท้องของคนกลุ่มนี้ ก็ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญเช่นกันครับ และในงานวิจัยที่ 3 ครับ อันนี้คือสำหรับสายชอบทานแป้งโดยตรงเลยครับ เป็นงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Applied Physiology ครับจัดทำโดยดรไอวี่นะครับผม โดยในงานวิจัยครับค้นพบว่าการฝึก weight training ช่วยเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า GLUT4 ก็คือตัวของ glucose transporter ขึ้นมานะครับผมให้อยู่บนตัวของผิวเซลล์กล้ามเนื้อได้ อย่างมีนัยสำคัญครับ ส่งผลทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมตัวของน้ำตาลได้ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลยครับ และยังส่งผลทำให้ร่างกายสามารถลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยับยั้งการสะสมไขมันในร่างกายได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน และอีกหนึ่งประโยชน์ครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือ ยิ่งคุณมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่ ร่างกายของคุณจะยิ่งมีสถานที่ในการเก็บแป้งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับเพราะว่าในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับเป็นสถานที่เก็บพลังงานในรูปของไกลโคเจนอยู่นั่นเองครับและอีกอย่างหนึงครับคือถ้าเกิดว่ายิ่งคุณมีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเท่าไหร่นะครับค่าที่เรียกว่า basal metabolic rate นะครับหรือว่าค่าการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของคุณ มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับซึ่งถ้าเกิดว่าค่า BMR ตัวนี้นะครับผมมันเพิ่มสูงขึ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกๆย่างก้าวของคุณ ทุกๆ การขยับเนื้อขยับตัวของคุณ ร่างกายจะใช้พลังงานในรูปของไขมันและน้ำตาลเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าตอนที่คุณมีกล้ามเนื้อน้อยๆนั่นเองครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สรุปแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ คือการฝึก weight training และการสร้างกล้ามเนื้อครับทำให้ร่างกายของคุณกลายเป็นโรงงานเผาผลาญไขมันแบบเดินได้นั่นเองครับผมครับ มันทั้งทำให้ร่างกายมีการเก็บกลูโคสที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ร่างกายใช้น้ำตาลและแป้งได้มากขึ้นทำให้ร่างกายใช้ไขมันส่วนเกินได้สูงขึ้น และยับยั้งการสะสมไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองว่าการฝึก weight training เป็นเรื่องของนักกล้าม เป็นคนที่บ้ากล้าม เป็นคนที่แบบว่าชอบโชว์นะครับผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่ว่าการฝึก weight training จะช่วยทำให้คุณมีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้น และคุณจะสามารถ lean ลงได้เร็วมากกว่าการที่คุณไป cardio เพียงอย่างเดียวครับผมนะครับดังนั้นฝากไว้เลยว่าการฝึก weight training มีความจำเป็นต่อทุกๆคนบนโลกใบนี้ อันนี้คือการันตีโดยโค้ชปูแน่นเลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเล่น weight กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ